สวัสดีครับ วันว่างๆครับเมื่อนี้ เดี๋ยวพาติดตามทีมงานครับ หาเลาะ ก็มีเข้าฝนจังหน่อยครับ อาจจะว่าเต็มเมื่อ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อย่าไล่มือก่อนดิ
เอ้ยโอ้ มีสแกนไล่มือความ
อย่าไล่มือก่อนตัว ฮะ หิน มีอยู่เห็นหยัง ฮะ เมื่อสิบ่พัดหนึ่งหมุนบ่เนาะพี่
<laughs>
เดินมาบ้านแม่ ฮะ อะไรวะ เออเออ
เดี๋ยวแมคโครกลับมือนี่เด้
คนบ่อยากได้เนาะเอาเงินกับแม่นเลย
หยังล่ะ หึ ครัวรวมความด้วยวะ
หัวมวยเอาพี่ หลายแนวแม่ม
<laughs> ขันเฝ้าไม่ต้องไปครับลูกคันนี้ต้องซ้อใจเย็น
นอนเว้นก่อนยังดีแล้วพี่
ปอกปอกสองบาท เตี้ยวขึ้น
แม่งเลยบอกรอขัวกันเลย
เอ้ยสิมา
นี่ว่าไฟหมอเสียมนี่บ่ได้แล้วขัวมันหลวมดิ
<laughs>
ได้ไปหยอดขัวไม่หรอก เปิดไอ้วะพี่
มีแอร์แล้ววะ
โอ้ย
ได้
มีแบบผมไม่ห่มอยู่
<laughs>
หนาวเลย
เฮ้ย ช้ำขนาดครับ ถือฟันไปหมื่นแปด
เย็น
เย็นช่วยเลยคนครับ เอาเดี๋ยวไป เบิ่งกันทางเขาหนางานเนาะครับ <laughs> อันน่ะ
แบบเห็นบ่คนนี้
ย่านแมนอยู่
ใส่เหล่าอยู่ผู้ชายเขาเลี้ยง
<laughs>
เฮ้ยไปปวดกาเจ้ามีมา
มันรอบตัวไหนนี่เต้า
เดี๋ยวมันบ่ขึ้นแล้ว แล้วความร้อนมันจะ มันจะลอยเดี๋ยวนี่ บีบแย่ใช่ปะ อยากดักผมเลยเป็นไง
ยังได้แบบขี่มีบ่
พอไปมานำ
<laughs> เอาจีพีมันก็บ่ห้อง
โอ้ยหาหมอ ก็มีคาถาจมใส่ว่านะเป้าพูดเดียว ที่ว่ารถเกี่ยวก็เจ้า
อ่า
มาตั้งไกล
แม่นสองคัน
ไม่รู้ว่าว่าตัวนี้
มาแต่พิจิตรพุ่นเนาะเกี่ยวตัดราคากันน้อยจอดเลยเหรอทางนี้
หนาวเลยเนี่ย เขาใจแล้วอย่าพันวะ แจ๊ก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 นั่นบ่นี่
เนียมนั่นมาซ้ำน่ะ
มาบ่
บ่เอาเบิ่งบ่เห็นห้อยรถ
เนี่ยจัง
อย่างเลยเดียนเด้อ
มาเด็กลงบ่
เสกหยังเปลี่ยนใหม่เบิดหรอก
เด็กลงคนไหม
นั่นล่ะแนวมัน แนวมันบ่เฝ้า
เก็บตับตัวนี้ คนผิดว่าเก็บตับเลยไหม ตอนนี้ไปมากคนนี้
จัดแจกมาแล้ว
นี่เห็นห้อยรถเรา ห้อยจันนี่
โอ้ย ขี่ก็รถทั่วบ่ได้บ่ย
นี่เลย
นิ่มๆอะ
เฮ้ยนี่ก็ย่างเลย ทำสัตว์มึงบีบอย่าไล่ง่วงบาดบ่ ง่วงของห่วยก้นตัวนั้น ว่ามันง่วงจะหลังเขาๆไง บอกไอ้เกี้ยแคบเลยเนาะเป็นสายไฟไหม
เอ้ยนั่นแหล้วกูมัก คันบ่ได้บ่ได้เขาบ่ได้จ้างกูเด้อเสียยี่สิบบาทเดี๋ยวกูขับให้
อี นี่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวไปก็ขี่มานำเลยล่ะ นี่ทันทียิงอยู่ เจ้ายังอยู่มันเกี่ยวอ่ะ
จังหวะ
ลมลม
ลมลมลมเฮ้ยมีห้ามีห้าครับ
บอกว่า
มันน่าที่ลมกว่านี้นะ
ก็ค่าสกุลสร้างเบียร์ขายตอนเราเสียชื่อตอนแล้วเนาะ
ทั้งเนี้ย ซื้อโตอยู่ได้หมามางูแล้ว อยู่กับเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ รุ่นสิบ
เอาเองไหนเอาไอ้พี่ไหน เลือกคือคว้างว่าไปเอง พี่วันบอก
เออ ขึ้นไปส้มวิวกันก็ได้ตัว
ในการนี้เนาะ
เอาไอ้ขี้แมนไต่หลังกูไปบ่ได้บ่เตา
ได้ไม่ใช่บ่ได้
นั่นนั่นห้อยแม่โคอยู่นั่นนั่นนั่น
เลยเนาะ
อ่า หัวสูบลงนี่ก็งามไส้ล้วนเนาะ
ข้าบอก
อ่ะบ่บ่ไปน้ำห้อยแม่โคบ่เป็นหยัง นั่น
คือคือว่า
เอาไว้คือว่าเนาะ
อืม อย่าอย่าหามองกันว่า
บ่เป็นหยังค่าเบิดมือค่าอยู่บ่คิดคิดแต่ค่าตัก
อืม ดูมันบ่บุ่มไว้หรอวะ หน้าปวกจับลากไปลากมาไอ้วันรถวันกอบไว้ล่ะ อันจริงเดี่ยมดีแท้ไปถ้อยพร้อมกันมึงนี่หัวผมกัน เรียนนะไม่เด้อ อ่ะ จักคุมมาคุมแล้วมันได้ลงเบี้ยน้ำก็เจ้าละโดดไปก็ตายนั่นเลยปลาสลามกินนั่นเลย
ออกมาแล้วครับเต่าไซครับ โอ้ยกระบะน้อยครับเลยเป็นพูนๆจังหน่อย ปกติก็เจ้าสินับคิวครับ บ่อจะมีเนินๆนิดๆครับ เออกินหมู เปิดประตูล้อเลยนะเพราะมีค่า <laughs> ใกล้ฮอดจุดเทแล้วครับ เตาไส้เริ่มอุกแล้ว
มันโยกออกนี่เลยแม่
ไปฝีมือเนาะ
ดูดีว่ะคอยไปเลี้ยวคนนี้คอยกลับมา เฮ็ดแล้วว่าอย่าง
โอ้ยเหยียบนิดเดียว ใส่รถสีดันเขาใต้ตารางบัดที่นี่
เกี่ยว ไว้รับเมา
อัดเลยบ่ เปิดมุมนิดๆแล้วก็บิดสุดหัว
เอากี้ห้องต้มหมดที่
ใกล้หรอกครับรถเต่าไส้มุมโค้งมันหลาย เปิดมุมได้หลายกว่ามุมเลย เอาคนปลูกมันสามารถเลย ดีกว่าเฮ็ดอ้อยครับ อันนี้ไรละ แปดก็ตัน แคบพอบ่ เอาแคบกว่านี้บ่ เบิ่งความตั้งใจครับ เสาเงี้ยนเขาเด้อ จ้างมาเคลียร์ดินเนี่ยบ่ได้จ้างมาตำเสาเงี้ยนเด้อว่าเด้อ
ทำเลยทำเลยครับ
ดำเลยครับ <laughs> ดำเลย โอ้มีน้ำพร้อม
มามา มาจบสะด้วย โอ้ไรดีอยู่
อ่าวานติดติดกับว่าอันมา
โอ้ย งานหมดแล้วตรงรถมาจากโดดนึง
เตาดำแตนเนาะ
ไปเป็นไงบอกเลยนะ
<laughs> เอาลงรถมันสั่นบ่ดังดอกว่าซั่น
นี่ดังอะไรนี่ว่าดังแป๊ะเลย
ดังแปะนึงเนี่ย
นี่ หลายเกียร์หน่อยนึง
โอ้ย บ่ทันเบิดบ่อีกนี่
ตั้งแค่กันซุกกี้กับบ้านได้ก็ละ เนี่ย บ่เบิดก็บ่บอกเลยพี่นี่
แม่นแล้วว่า เบิดแล้วเบิดแล้วบ่
เดี๋ยว
เลย เที่ยงมากินก๋วยเตี๋ยวเลยห้อง
ไปเลยเนาะ
ง่ายอร่อยเลย
จานแจ๊กแจ๊กแจ๊กโยกนี่บ่ ต้องโยกเลย เอาลักเอาลักหัวออกเลยเฮา
เอ้ยเนย เอ้ยบิดโตสูงสุดเลยว่ะ เออโอ้ดิบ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  <laughs> โค้งได้ไรอยู่
เอาซอยเนาะเป็นทีละ
อ้าวลงบอลครับบาดนี้นี่ ล่องแล้วครับบาดนี่ออกนอกเส้นทางแล้ว สั่งลูกลังสิบรถครับ เต่าไส้รับผู้เดียวเลยครับหารถ
งานหลวงว่า
เออ ตอนนี้อยู่สี่สี่ให้ครับเพราะว่าโล่ไม่ได้ใส่
ใจกระจัดแล้วล่ะ โอ้สั้นดีเนาะ
สั้นต่อ โมเมนต์พรไว้ได้เนี่ยครับมันเหมือด
จำมาเลยครับ
เออ แม่นเครื่องเก่าในห้องสามารถมั้
อ้วอ้วอ้ว ใส่ทั้งหนาหลายก็คือเราใส่หลายสิว่าคือหนักเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ยปวดแขนแล้วครับบัด นี่มามกดวะ
มา มาไปเสียงก่อน
ต้องขึ้นผู้อีกสองหน่วยครับจังจะฮอดหมองเท่
โอ้เรื่องเลยฮอด
ว่าหน้าปั๊มมันไม่เยี่ยมบ่
เนี่ย
โอ้ยบ่ลงมาสามบ่
ตามสติ
<laughs>
สองรู้จักเดี๋ยว สามกับสามโลเด้อสิขึ้นได้ เอ้ยก็หมดสองร้อยแล้ววะ นี่เดี๋ยวมองเลยว่ะ
เจอแล้วครับภูเขาลูกสองเกียร์ซี่บ่ บ่ยื้อเลย
บ่ติงเลย โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้างโลกเนี่ยเดี๋ยวพาไปใส่ฟุลเลอร์
เริ่ม
<laughs> จังมีลูกเล่นเยอะ กินไปที่สามครับ
โอ้ข้านี่ขี่ดาบมามาไปแจ้ง
แจ้งมาได้ดอกง้อสัตว์บัดนี้
แจ้งเลยตีไปเดียว
อ่ะ
ตีไปเดียวยัง
บ่แซง ไม่สิเห็นรถน้อมอสัตว์บัดนี้
พวกวันคือน้ำตะเลียงได้ปะ สองร้อยพี่
อ่ะ
ต้องวันคือสองร้อย
ว่าหมอนบ้านได้ในวันสองร้อย
สองร้อยตัวนี้สองร้อยกว่า
อ้าว ที่เฮาระบาดเนี่ย ว่า
สาวสาว แจกนะจังหวัด อยากแก้ตายก็บ่ได้เป็น
เอ้ยก็ลงมานี่ไหลบ้านยังรถปั่นน้ำปั่นเรือบ่ปั่นเรือพอน้ำบ่
ทำตามผมอย่างนี้ พี่บอกเออ
อ๋อ
เราจะเปลี่ยนยัง
ได้แล้ว ว่าขยับขยาย นั่นบ่
บาดบาดตรงหา
อืม ตัวใดตัวใดก็บ่มีขายให้แล้วล่ะ
เบรกอยู่มีเบรกอยู่ เสียงลมขา
ส่งถึงที่ครับร้านมันเสียแบง
เอางอวันกันอยู่
เงามันก็สีไปเฮ็ดอัน อาหารสัตว์บ่ เออ ก็บอกว่าสั่งน้ำหนักเบิ่งแนว
ว่าอะไรวะมันบ่เกินรถ ลงใส่ครับ
สุดแล้วเนาะ โอ้เหลือเครื่องรถ <laughs> ดำเตี้ยครับดำเตี้ย ปาดมาย่างลายเลย ว่าลง เอารถ
พอดีรถหนึ่งนี่หินนี่
อ่าลุยต่อ
อันดินนั่น
หมดแล้วแมคโครก็บ่ได้นับตักเด้อ โอ้ยดินอีหลี โอ้ ขายรถจักบาทนี่ <laughs>
ได้หลายแต่รถนี่ ทำรถกลัวมันนี่นี่
สู้สู้เต่าไซสู้ <laughs> ว่าแล้วไปไปมาโก้ขวดออกยังแบกมาพิเศษเอา สวยงามมาก เห็น โอ้ยมึงดำเขาเนี่ย <laughs> สูงกว่ากันครับ ลงเลย บ่เบิดจังไหนเบิ่งมันสูงกว่ากันคักแต่ดำ <laughs> บ่ เอาเขาบอกกันครับ